ไอสัตว์
You're a trusty mate. You're a trusty mate. Not so safe harbor, eh?
ชีพชีพ
ไอสัตว์นี่แม่งดีแล้วกูปลดต้นไม้ทันดิเฮีย
เออ เฮ้ยถอยไปเฮ้ยถอย
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มาดิมาดิตีวางมาดิ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มาดิเฮ้ย หลังเข้าหลัง
อืม
เฮ้ยระวังรถบึ้มไอ้เหี้ย ว่าถ้ากูตายสัตว์
หุ้ยเฮียกูโดนสับ ตายซะไอ้สัตว์ อ้าวไม่เก็บไรสัตว์ไม่เก็บไรสัตว์เก็บเก็บทำไมดีเจนอะเก็บทำไมเลเจนไอ้เหี้ย
อ้าว
หานั้น
นั่นไงสัตว์
กูบอกอยู่ไม่หาไมเดน รถตัน
กูโดนใบ กูโดนใบกูโดนใบ
เต้มตีเขาเร็วเลยเพื่อน
อืม โอ้จับกันนอนมา
เออ
โอ้ยกูอยู่หน้าคนเดียว เป่าเปลี่ยวหัวใจ
เพื่อนได้โต๊ะ
เอาไอ้มันเลย โอ้ยไหนไอ้เหี้ย
เอาสักตัวไอ้เหี้ย
เอ้ามึงเป็น คุยอะไรของมึง เดินสเปซคีปดิอย่างโง่ไอ้สัตว์ ตีดิ <laughs> ไอ้ควายนี่บทจะโง่ก็โง่จริงนะไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ย
ปีตายได้นะมึง
By my shaggy bar.
เอ้ยเหี้ยไอ้ โอ้สปิริต ไป ว่าจะไม่บ่นมัน มันก็เห็นเห็นเขาอยู่นะเว้ยมันก็ยังไม่เดินหนีนะ
โอ้
อ๋อไอ้เหี้ย
จบแล้วฟิล์ม
ต้องกูตายเฮีย โดนสับรัวๆเลย แต่ฟิฟตีตายดิไม่ตีตายอ่ะตอนนั้นนะ
ไอ้น้อง
On my way.
ไปปลดอาวุธอีกเฮียฟิฟ
เออกูก็ว่าอยู่มันกูตีไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่มันกูตีไม่ได้วะไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหจากกอดไลท์
ไอ้สัตว์
ไอ้นี่
ไปละ เอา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 
เอ้ยมันโดนน้ำพุพอดี
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยวิ่งมาโดนน้ำพุ
En route. Uproot and after.
กูไปแล้ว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  ไม่ออกโยเนียเหรอไอ้สัตว์
เออถ้ากอดไลท์แต่ไอ้โฮดฟินไปตายแล้ว
ไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย อือหือไอ้สัตว์เอ้ยตายแม่งอยู่นั้นเนี่ย ไอ้เหี้ย
โอ้มือสัตว์วาน
ดัดไป ดัดดูว่าดัดว่าโอ้
หวานใต้ตีนเลย
Sister shines upon my leaf.
มันมีคาถาฟ้าด้วยเหรอวะ
ไม่เล่นอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ เอากูใบไอ้สัตว์กูใบ
เออไป
ไอ้สัตว์กูใบ
โอ้ยเหี้ย
Feed the tree.
กูโดนระเบิดตายสัส ไอ้ฟิล์มคุยกูตีไมเดนไม่ได้ เสีย บี เค บี กูอีก โอ้โหเฮียพลาดเลยมึงมึงอย่าไปล้อมตัวที่กูตีได้ปะวะ
โอเค เอ้าโหเหี้ย
ไอ้แย่ไอ้ฟิล์มคุยเอ้ยคุยมึง เล่นอย่างนี้แพ้แล้วเพื่อนไอ้สัส กูไม่มี บี เค บี แล้วนะ กูบอกว่าอย่าล้อมตัวที่กูตีเฮีย
ไอ้สัตว์กูมาตุ๋ยมันไอ้เหี้ยมึงก็เข้าพร้อมกู
กูเข้ากอดมึงอีก
ไอ้เหี้ย
ไม่เหี้ยโดนใบสัตว์
Through shady lanes.
ใบดิใบดิ
How sweet. By my shaggy bar.
เฮียฟิล์มโดน ตีดิเว้ย มึงไปไหนอะเพื่อนอยู่เยอะ
อ่ะ
In
แยะไอ้ฟีมึง
อ้าว
sylvan shade.
ไปไหนเนี่ย
จบแล้ว
With a wild
เฮ้ยเฮ้ยที่อะไร
ใบฟิล์มใบ
ตีใบ
ไปแล้ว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 
เกมเกมเพื่อน
กูกำลังกลัวกลัวมันกันบ้านกลัวมันกันบ้าน กูดันกลางเลย
เกมตกเนี่ย
ใครมีเกม
I go.
สปิริต
Go free.
เอาดิ เดี๋ยวก็กลับมามา รอตีเลย เจอไมเดนเหรอเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะกูตามมาให้แล้ว
Through shady lane.
อะไรเนี่ย เอาดิแค่สปิริตดิ
On my way. By the wild.
ฟิลรอใบจักนะมึงอย่าเพิ่งใบนะ
อืมยังยังไม่ได้ไปไม่ไม่
ใบจักอย่าใบจักเลยใบจัก
ไปละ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 
ใบใบใบเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Under attack.
เออใบจักไอ้เหี้ยจักไม่เอา บี เค บี ควายชิบหาย จบเลย
Fine.
เอามาจัดไอ้เหี้ยเนี่ย
In sylvan shade.
แต่เราฟิลมีวอลแล้ว
แหมกูไม่อยู่ไอ้สัตว์เอ้ย มาทำคลิปบน
มึงมาเลยจะจบแล้วมึงจะทำคลิปบนทำไม
มาจบเลยมึงจะทำคลิปบนทำไมวะ
Warriors of the wood.
เมื่อวานมึงก็อย่างเงี้ยเพื่อน จบแล้วจังหวะนี้มันจบแล้ว
จบไปเลยไอ้เหี้ยเลยไม่ต้องทำคลิปบนแล้วจบได้จบไปเออ
ไอ้เหี้ยไฟเดียวพลิกจริงๆเลย
ไอ้แจ็คมันยืนเอออีกรอบอะไรใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
บี เคบี
ไอ้เหี้ยจักไอ้เหี้ยจักลอยปุ๊บกูใบจักลอยกูใบจักลอยกูใบไอ้สัส
ไม่ออก บี เค บี ไม่ออกแล้วก็ไม่ออกด้วย
ไอ้แมนต้า
เป็นก็เออ แต่ขัดกันเองที่หายเดี๋ยวนี้เสียเวลาเลยอ้อมไปตีไปเล่นไอ้เหี้ย
เออ เหี้ยกูสาอ้อมมาเห็นไม่เด่นแม่งเดี่ยวไอ้สัตว์เอ้ยกูก็อ้อมมาเสร็จปุ๊บกูกักปุ๊บไอ้เหี้ยเป้เข้าปั๊บเลยสัตว์เอ้าชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยไปเล่นกูตีสองทีแล้วแหละถ้ากูคีย์อะ